เรื่องราวเริ่มต้นในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ ท่ามกลางหุบเขาที่รายล้อมด้วยสายหมอก บรรยากาศยามเช้าอบอวลด้วยกลิ่นดอกไม้ป่า และความชื้นจากน้ำค้างที่เกาะบนใบหญ้า เสียงนกร้องเจื้อยแจ้วดังก้องมาจากต้นไม้ใหญ่ที่โบกโบยไปตามลมอ่อนๆ เด็กหญิงตัวเล็กๆ ชื่อน้ำหวาน ยืนอยู่กลางทุ่งดอกไม้ สายตาของเธอมองไปยังป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความทรงจำเมื่อวันก่อนยังคงตราตรึงใจเธอ เธอเคยได้ยินเรื่องเล่าจากปู่ของเธอ เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ในป่า ซึ่งมีกำลังใจที่บริสุทธิ์เท่านั้น ที่จะพบและไขปริศนานั้นได้ น้ำหวานรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังดึงดูดเธอเข้าสู่ป่าลึก เสียงใบไม้กระพือบอกใบ้ถึงสิ่งที่รอเธออยู่ข้างหน้า ความกลัวและความตื่นเต้นปะปนกันในใจ เธอค่อยๆก้าวเท้าเดินเข้าไปในป่า ทุกก้าวที่เธอเดินเหมือนดังก้องไปทั่วทั้งป่า เมื่อเธอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ก็พบกับเด็กชายคนหนึ่งชื่อต้นที่ดูเหมือนจะรอคอยเธออยู่ ทั้งสองเริ่มสนทนากัน ต้นถามน้ำหวานว่าเธอมาที่นี่ทำไม น้ำหวานตอบด้วยความมั่นใจว่าเธอตามหาเรื่องราวที่ปู่เล่าให้ฟัง ต้นเล่าว่าเขามีความทรงจำบางอย่างเกี่ยวกับพ่อแม่ที่หายไปในป่านี้ ความเศร้าสะท้อนอยู่ในดวงตาของเขา ทั้งสองตัดสินใจที่จะร่วมมือกัน ค้นหาความจริง ระหว่างทางทั้งคู่พบกับสิ่งต่างๆ ที่ท้าทาย ทั้งเสียงคำรามสัตว์ประหลาด และทางเดินที่หลอกลวง ความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆ ลึกซึ้งขึ้น น้ำหวานนึกย้อนกลับไปถึงคำสอนของปู่ ที่ว่าความจริงมักซ่อนอยู่ในใจที่ไม่ย่อท้อ เธอตอบกลับเสียงคำรามด้วยความกล้าหาญ สุดท้ายทั้งคู่ก็พบกับสัตว์ประหลาด ซึ่งกลับกลายเป็นผู้พิทักษ์ผู้บริสุทธิ์ของป่านั่นเอง พวกเขาได้รับบทเรียนว่า ปริศนาแท้จริงแล้วคือการเข้าใจตัวเองและผู้อื่น สัตว์ประหลาดนั้นมอบของขวัญให้พวกเขาเป็นเครื่องหมายของการเริ่มต้นใหม่ เมื่อกลับมาที่หมู่บ้าน น้ำหวานและต้นต่างรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นมากจากประสบการณ์ครั้งนี้ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในใจพวกเขาแล้ว